โอเคครับ วันนี้ สองถุงนี้มานำเสนอสิ่งดีๆ เอาล่ะเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ใหญ่นิดหนึ่งหนัก อันนี้เป็นกล่องแบบ TAG Heuer Connected รุ่นใหม่เลย เป็นถุง ใหม่อย่างนี้ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูทีหลังเพราะว่าเป็นพิเศษ นะครับ TAG Heuer Connected Modular 45 รุ่นใหม่จาก Baselworld 2017 มีอะไร อันนี้เป็นกล่อง อ๋อ กล่องแยกกับตัว อันนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกระดาษ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี อันนี้คือ เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ว่าแบตเตอรี่มีบลูทูธอะไรยังไงบ้าง มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เยอรมัน อิตาลี ครบเลย นะฮะนี่อันหนึ่งส่วนอันนี้เป็น instruction and guarantee card ก็คือ วิธีการใช้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยหลายภาษาแล้วก็ใบการันตีนี่ นะครับใบการันตีของ TAG Heuer Connected เป็นอย่างนี้ มีวันที่ลงอย่างเรียบร้อย วางไป แล้วก็มาดูกันนะครับที่กล่องเนี่ย Connected มีอะไร ด้านข้างนี่เห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ย จะเป็นแบบโลหะ brush อย่างดีนะครับ มาเปิดดูดีกว่า ฟึบโอ้ วันนี้ซื้อมาเป็นสายหนังนะครับ แล้วก็ ของใหม่เลยโอ้โหอันนี้เป็นหมอนแบบทรงกลมนะครับ และนี่เป็นรูปเป็นหกเหลี่ยม ลงไปดูแบบ ไฮเทค บุอย่างดีนะครับ เปิดขึ้นมา อันนี้คือตัวนาฬิกา ขนาด 45 มิลลิเมตรนะครับ ซีลอย่างดี แปะสติกเกอร์ทุกด้านเลย แปะทุกจุดนะครับที่เป็นทั้งหมดเพื่อแสดงว่าใหม่จริงทั้ง buckle ทั้งสายนะครับ ส่วนนี้สายหนังข้างนอกนะครับ เป็นสายหนังข้างในเป็นสาย เป็นยาง ครับ ดูภายในกล่องนะครับ จะเป็นโฟม อย่างดีข้างนอกเป็นไม้ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวชาร์จนะครับ ชาร์จเป็น USB ชาร์จธรรมดานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้ชอบเลย เป็นผ้าไว้ทำความสะอาด เวลาตัวเรือนเช็ดใช้ผ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ นี่เป็นหัวชาร์จแล้วก็สาย ดูก่อนนี้หัวชาร์จเป็นไง น่าจะเป็นแบบแม่เหล็กนะ นี่มีสลักแบบเป็น TAG Heuer เลยนะครับ เป็นสแตนเลสเลยนะครับ สวยด้านนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกัน แล้วก็มีสี่ขั้ว ก็มี micro USB ตรงนี้เวลาชาร์จเราก็เสียบวางอย่างนี้ปุ๊บจะชาร์จเองอัตโนมัติ มันจะเข้าล็อกของมันเองเลย ซ้ายปุ๊บปุ๊บหาง่ายสะดวก โอเค นี่เป็นตัวชาร์จนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายปึ๊บสายก็จะเป็นสาย micro USB ธรรมดา แล้วก็ต่ออย่างนี้นี่ปึ๊บเรียบร้อยใช้งานง่ายโอเคเป็นกล่องดูอุปกรณ์ก็มีทั้งหมด ถ้าชิ้นเป็นของทั้งหมดก็มี 1 2 3 4 5 4 ดีกว่าผ้าเราไม่นับ ก็คือ 4 ชิ้นทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของตัวนาฬิกาเนี่ย เราสามารถแกะได้เพราะว่าเขาชื่อว่า modular มันก็ต้องแกะได้ทุกอย่างเลยนะครับ เรามีตัวนะครับ จะมีเหมือนปุ่มแบบกดแล้ว CD เด้งออกมาปุ๊บกดเข้าไปฟึบอ๋อต้องเป็นกดเข้าไปแล้วดึงออกมา ง่ายมาก ลองดึงอีกข้างดู ตอนแรกๆเวลาคนดึงอาจจะงงงหน่อยเพราะว่าบางทีกดเข้าไปแล้วเหมือนอยากจะดึงออกไปด้านข้างแต่ไม่ใช่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บดึงตรงออกมาออกง่ายมากนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวโมดูลของนาฬิกา กดเข้าไปปุ๊บนี่มีหน้าเปลี่ยนได้หมดทุกอย่าง กดเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นหน้าแอปต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือก ข้อดีก็คือใช้ Android แล้วก็ต่อกับมือถือ Android หรือ iOS ได้เลยใช้แอปพลิเคชันที่เรารู้จักกันทั้งหมดเป็นข้อดีมาก กดกลับไปเนี่ยได้ละโอเค แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อแค่ Connected อย่างเดียว เพราะว่าผมซื้อเพิ่มมาก็คือเป็นอยากจะให้มันเป็น Mechanical ด้วย ตอนนี้ก็เลยต้องเปิดตัวเสริมพิเศษที่กล่องที่เราว่าเราจะเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นกล่องแยกออกมาอะไรมี 2 กล่องเราจะแกะให้ดู นี่กล่องเล็กนะครับ และนี่ก็เป็นกล่องใหญ่ 2 อันเลยเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนี่เป็น 2 กล่องนะครับ อันแรกเลยคือซื้อมาเพราะว่าเราซื้อสายหนังใช่ไหม เราก็ฟึบนี่เป็นสายยาง สีน้ำเงิน เวลาเราต่อก็ต่อกับโมดูลได้เลย ก็คือดึงตัวลักตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่สายนี้เข้าไปปุ๊บ ออกได้เลยสบายมาก เป็นสายนะครับเดี๋ยววางไว้นี่นี่คือต่อสายแล้วก็มาถึงในส่วนของตัวนี้แล้วทันทันทัน เป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่ง ฟึบนี่ Caliber 5 เป็นนาฬิกา Mechanical หรือว่ากลไกนั่นเองนะครับ เวลาเราใช้ก็คือถ้าวันไหนไม่อยากใช้เป็น Smart Watch เราก็เปลี่ยนไปใช้เป็น Mechanic ก็คือสามารถต่อเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราต่อให้ดู แต่เรามาดูก่อนว่าข้างในมีอะไร ก็เหมือนเดิม มีใบการันตี อีกอันหนึ่งนี่ วันนี้เลย นะครับ ทั้งหมดมีหลายภาษา โอเค เรามาลองต่อกันดูดีกว่าว่าถ้าเราเปลี่ยนสายแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง ปึ๊บ ง่ายมาก ง่ายจริงๆเปลี่ยนสายปึ๊บ คืองานก็ทำดีมากเลย แบบพอดีเป๊ะ ใส่ขึ้นข้อ สวยละ ครับ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนกลับไปเป็น Smart Watch ก็แค่กดออกมา ก็เปลี่ยนตัวเป็น Smart Watch เรียบร้อย ได้ละ Smart Watch นี่แหละครับ คือ Unbox ทั้งหมดนะครับ
Ryan Little.